สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยแจกฟรีๆรู้ก่อนออกสูตรงวดต่องวดสดใหม่วันต่อวันกับสี่สูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรางวัลที่สามบวกหลักร้อยรางวัลที่สามหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองและหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สองค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นห้าสิบสองคูณสิบสี่ค่ะเท่ากับ เจ็ดสองแปดหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะเจ็ดสิบแปดคูณหกค่ะเท่ากับสี่หกแปดหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะห้าสิบสองคูณเก้าสิบหกเท่ากับ เก้าหกเก้าสี่ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็นศูนย์ สอง แปด เจ็ด หก เก้า และสี่ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกสองเท่ากับสอง เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้าใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ แปดบวกแปดเท่ากับสิบหกใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ และเจ็ดบวกหก เท่ากับสิบสามใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะแนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็นศูนย์ เจ็ด สอง แปด ศูนย์ สี่ หก แปด เก้า หก เก้า สี่ แปด ศูนย์ สอง แปด สอง ห้า หก สาม หก แปด แปด ห้า และสอง เจ็ด ห้า สองค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆสามรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือสองห้าหกสาม หกแปดแปดห้า และสองเจ็ดห้าสองค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกกับเลขเด็ดมาเลในงวดที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็นหกสิบแปดคูณแปดสิบห้าค่ะเท่ากับ ห้าเจ็ดแปดศูนย์ ยี่สิบเจ็ดคูณห้าสิบสองค่ะเท่ากับหนึ่งสี่ศูนย์สี่ ห้าสิบสองคูณเก้าสิบหกค่ะเท่ากับ สี่เก้าเก้าสอง เลขเดียวที่ได้ค่ะจะได้เป็น เก้า แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ และ หนึ่ง ค่ะเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น ห้าบวกแปด เท่ากับ สิบสาม ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข สาม ค่ะ เก้าบวกเก้า เท่ากับ สิบแปด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข แปด ค่ะ ศูนย์บวกสี่ เท่ากับ สี่ และ เจ็ดบวกศูนย์ เท่ากับ เจ็ด ค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ ก็จะได้เป็น ห้าเจ็ดแปดศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ สี่เก้าเก้าสอง เก้าแปดห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง สามแปดสี่เจ็ด และ เก้าสามเจ็ดเจ็ด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดเขาว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆแต่งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย